โยกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLUESPADE Channel และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม เจ็ด บาปกับการตีบอสลาแม็กแบบ Unlimited หรือการปั๊มก้ามปูนั่นเองครับปรบมือ พูดถึงบอสลาแม็กนะ ก็คือ บอสลาแม็กเนี่ย มันจะตีได้วันละสามรอบใช่ไหมครับ คือตีได้วันละสามรอบ สามครั้งนั่นเอง ส่วนคนที่ตี Extreme ไว้น่ะ คือได้วันหนึ่งอ่ะ ก็ แต่ละรอบอ่ะ ก็ได้รอบหนึ่ง ก็ยี่สิบถึงสามสิบชิ้นได้ไหม แต่ แต่ว่า ปัญหาก็คือ ไอ้ กล่องทองกับกล่องเงินเนี่ย คือมันไม่ได้ ก้ามปูตลอดไง นึกออกไหม คือไอ้กล่องพวกนี้ มันไม่ได้การันตีว่าจะได้ก้ามปู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คือมันก็ บางทีก็ได้กล่องสมบัติมา บางทีก็ได้ ก้ามปู คือมันไม่ได้การันตีไงว่าเราจะได้ก้ามปูแน่ๆ ส่วน ระดับ hard มันก็ได้น้อยกว่า extreme อยู่แล้ว แถมมันยังไม่การันตี ส่วนที่ผมเล่นอ่ะ คือผมตีแต่ hard ไง ผมยังตี extreme ไม่ไหว คือมันออกยากมากเลยครับ คือผมตีสามรอบ ก้ามปูมันจะออกแค่รอบเดียว หรือไม่มันก็ลงมาหนึ่งกล่อง ได้หกได้ห้าอะไรแบบนี้ คือวันหนึ่งผมก็ได้ประมาณยี่สิบชิ้น เข้าใจไหม คือมัน โอ้ my god คือยี่สิบชิ้นมันน้อยนะครับ ผมจะพูด โอ้ my god ทำไม คือยี่สิบชิ้นมันน้อยครับ เพราะไอ การแลกเปลี่ยนเนี่ย ไอ อัศวินเนี่ย ก็ใช้ร้อยยี่สิบแล้ว ก็คือผมใช้เวลาในหกวัน เพื่อแลกหน้าอัศวินหน้าเดียว ส่วนเฟอร์นิเจอร์ก็ใช้อย่างละห้า ก็มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ เพราะมันใช้แค่ยี่สิบชิ้น ผมก็ไม่มีปัญหา แล้วพัฒนาอีก พัฒนานี่ใช้เยอะมากครับ คือมันต้องใช้แบบวันต่อวันก็มี อย่างเช่นไอ้ค้อนไบเซล สร้อย เอส เอส อาร์ เนี่ย ไอ้สองชิ้นเนี่ย คือมันต้อง ใช้วันต่อวันครับ คือมันต้องแลกวันต่อวัน ไม่ใช่ใช้วันต่อวัน ผมมั่วเองขอโทษครับ คือมันต้องแลกวันต่อวันครับ ส่วนอื่นๆเนี่ย ก็พวกกล่องสมบัติเนี่ย คือมันแลกไม่จำกัดอยู่แล้ว คือใจอะใครจะเอาก็มาเอา แต่ถ้าจะเหมาหมดตัว มันจะเป็นเรื่องยากมากครับ สำหรับคนที่ตี extreme ไม่ไหว ถึงมันจะมีแบบให้เพื่อนเชิญมาก็ตามอะไรแบบนี้ครับ แต่ มันก็ไม่ได้การันตีไง คือมันจะลำบากหน่อย สมมุติคุณมีเพื่อนคุณก็ตีแบบอย่างต่ำก็วันหนึ่งก็หกรอบใช่ไหมแบบสลับกับเพื่อนอะไรแบบนี้ แต่สำหรับคนที่ อยู่คนเดียว แบบ ไม่มีเพื่อน ว่าเลย คือผมยกตัวอย่างแบบคนที่เล่นคนเดียวครับ แบบไม่ได้เล่นกับเพื่อน อย่างผม คือเพื่อนผมไม่เล่นเกมนี้เลย มีแต่ผมที่เล่นเกมนี้ ผมก็เลย หาวิธี ไม่ใช่หาสิ คือพูดตรงๆนะ คือผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้ คือผมเผลอกดไปโดนครับ ผมก็เลยแบบตีบอสลาแม็กแบบ unlimited ได้ คือเพิ่งเจอเมื่อวานนะ เจอเมื่อวานปุ๊บผมก็ทำคลิปลงเลยครับ แต่ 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 วิธีนี้คุณจำเป็นต้องมีรหัสสองรหัส ไม่สิ คือคุณต้องมีบัญชีสองบัญชี What? What the fuck? มันก็อันเดียวกันไหม คือคุณต้องมีโทรศัพท์สองเครื่องอะครับ คืออย่างผมก็มีคอมเครื่องหนึ่ง ก็คือเนี้ย อันเนี้ยเป็นคอมนะ ส่วนอันเนี้ยเป็นมือถือ คือผมฉายหน้าจอเพื่อให้ท่านผู้ชมดูง่ายครับ คือเหตุผลที่ใช้ต้องใช้สองเครื่องใช่ไหม ต้องใช้สองรหัสเนี่ย คือรหัสหนึ่งอะเราจะให้เป็นรหัสหลักเพื่อรับก้ามปู อีกรหัสหนึ่งอะเราจะใช้เรียกบอส งงไหม ไม่งงหรอก คือผมพูดเข้าใจง่ายอยู่แล้ว ผมเข้าใจตัวเองดี ไม่ใช่ละ คือรหัสไก่อะเราจะใช้เรียกบอส คือเราจะเรียกบอสได้เรื่อยๆครับ ส่วนรหัสหลักเราก็เอาไว้ตีเรื่อยๆ ไอ้รหัสไก่อะพอเรียกบอสเสร็จใช่ไหม เราจะปล่อยบอทแล้วให้รหัสหลักตีไปเรื่อยๆครับ ตีจนกว่าจะจบ ปลึ้ง พอจบเสร็จรหัสหลักก็ได้ก้ามปูไป รหัสไก่ก็ค่อยเรียกใหม่ งงไหม โอเคครับ อย่าเพิ่งงงครับ โอเคครับ ผมจะทำให้ดูเลย นี่ครับ ไอ้คอมของผมนะ ผมจะให้เป็นรหัสไก่นะ ส่วนรหัสหลักจะอยู่ในมือถือของผม โอเคครับ วิธีก็อย่างที่ผมบอก เอารหัสไก่ครับ เรียกบอสมา แล้วเดี๋ยวก็เชิญรหัสหลักเข้ามาครับ เนี่ย ปริ้ง โอเค รหัสหลักเข้ามาแล้ว แล้วก็กดเริ่มเกมไปเลย ขอไปนะครับ คือโทรศัพท์ผมช้าหน่อย ปริ้ง โอเค กดเริ่มเลย คือเราจำเป็นต้องใช้รหัสไก่ในการเรียกครับ ถ้าใช้รหัสหลักในการเรียกอ่ะ มันจะไม่ได้ก้ามปู โอเคครับ รอจนกว่ารหัสหลักกับรหัสไก่ของเราจะมาพร้อมกันนะครับ แล้วก็มันให้เริ่มเกม เนี่ยโทรศัพท์ผมช้ากว่าคอมเยอะเลย แป๊บนะแป๊บนะ โอเค มาแล้วครับ แล้วก็เราก็ กดปล่อยบอทของรหัสไก่ไปเลย แล้วก็ให้มันออก skill ให้ครบสามชิ้นครับ โอเค พอออก skill ครบสามชิ้นเราก็ออกครับ แล้วก็เข้าใหม่ เว้ย มั่วแล้ว เข้าเกมสิ แล้วก็ส่วนรหัสหลัก มั่วแล้วผม ส่วนรหัสหลักนะครับ เราก็เล่นไปเลย เราเล่นรหัสเลย หลักไป รหัสหลักเราก็เล่นไปเรื่อยเลยครับ ส่วนรหัสไก่ก็ ปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาทีหลัง โอเคครับ การต่อสู้น่าจะยืดเยื้อนะ เพราะ damage ผมไม่ได้จัดจ้าน ถ้ามันยาวไปเดี๋ยวผมก็ ตัดไปตอนจบเลยแล้วกัน โอเคครับ ผู้ชมครับ ตอนนี้ถ้าเดลี่ผมเอลี่ผมเปิด ulti ก็ จบเกมแล้วนะ combo star เปรี้ยง damage ต่ำมากเลย โอเคครับ จบแล้วครับ มาดูกันครับว่า จะได้ของอะไรบ้าง ปลิงปลิงปลิงแน่ ได้ก้ามปูมาแปดชิ้นครับ โอเค เราไปที่รหัสไก่ของเรากันต่อเลย โอเคครับ เข้ามา คือไม่จำเป็นต้องทำแบบผมก็ได้นะครับ รหัสไก่ ถ้าเข้ามาใหม่คุณก็เข้ามาเลย แล้วก็ถ้ามันให้ คุณกลับไปที่บอส คุณก็กดยกเลิก เข้าใจไหม คือมันจะขึ้นว่าการต่อสู้ยังไม่จบ คุณจะไปต่อหรือไม่ ไม่ต้องไปต่อครับ ไม่ต้องกดตกลง คุณกดยกเลิกไปเลย แล้วก็รอให้รหัสหลักตีให้เสร็จ แป๊บนะ รอสักเดียว รอสักครู่ โอเคครับ เมื่อกี้บอสลาแม็ก ของรหัสไก่ของผมอะ มันเหลือสองรอบ ปลิง เห็นไหมครับ มันก็เหลือสองรอบเหมือนเดิม ส่วนก้ามปูของ รหัสหลัก ก็เพิ่มมา นี่ครับ ก้ามปูของรหัสหลักเมื่อกี้มีอยู่เท่าไหร่ยี่สิบสี่ ตอนนี้ขึ้นมาสามสิบสองแล้วครับ คือวิธีนี้มันก็จะพูดว่าบั๊กก็ได้นะ แต่ มัน ก็เป็นวิธีแบบเผื่อเกมหลุดนะครับ คือ เราใช้รหัสไก่ไง คือมันก็ ไม่น่าจะมีปัญหากับ ทางแย้เหลืองนะ ผมคิดงั้น คือมัน ไม่โดนแบนหรอกครับ เพราะวิธีนี้มันก็ ไม่ได้ไปโกงอะไรเขา คือเราใช้สองรหัสไง ส่วนอีกอย่างหนึ่ง มันจะมีแบบจำนวนรอบทั้งเซิร์ฟใช่ไหมให้ตีหนึ่งล้านรอบอะ ไอวิธีนี้อะ ผมว่าไม่น่าจะได้นะครับ ไอการตีหนึ่งล้านรอบเนี่ยผมน่าผมคิดว่าเขาน่าจะนับจำนวนครั้งรายวันเนี่ยแล้วก็เอาไปทบในนี่เรื่อยๆ การทำแบบนี้ครับผมว่ามันน่าจะ ไม่เกี่ยวกับจำนวนหนึ่งล้านรอบนะ ผมคิดนะ คือไอ้นี่ การสันนิษฐานของผม มันเป็นวะ ไม่หรอก เฮ้ยโอเคครับส่วนการตีบอสลาแม็กแบบ unlimited หรือการปั๊มกล้ามปูก็ จบกันไปแล้วครับให้เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะถ้าได้ไม่ได้ยังไงก็ ทักมาบอกผมก็ได้ โอเคครับส่วนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ครับถ้า มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมผมจะมาบอก อีก นึกออกปะเผื่อมีทริคอะไรเพิ่มเติมผมจะมาบอกอีก ถ้าไม่อยากพลาดก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับโอเคครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไปละบ๊ายบาย.